เราขี่รถมาเที่ยวที่หาดนราทัศน์เนาะ
ไฟไฟไฟตอนนี้มีไฟนะคะ
<laughs>
เปาก็สบายดีแล้วเปาก็ได้กลับบ้านกับน้องแล้ว
อ๋อ อ๋อ
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องฟีนฟาร์ แฟมิลี่นะคะ
สวัสดีค่ะแล้ววันนี้พี่ฟินกับน้องฟาเรียและคุณแม่นี่อยู่ที่ไหนอะครับเนี่ย
อยู่หาดนราทัศน์ค่ะบอกเร็ว
โอ
หาดนราทัศน์นะคะ
้ วันนี้เราขี่รถมาเที่ยวที่หาดนราทัศน์เนาะแล้วเราก็เจอไฟที่ทำสะพานเนาะโอ้โห
โอ้
โอ้สวยมาก
สวยมาก
นี่ป๊าป๊าก็เลยจะให้ดูนะครับเดี๋ยว
เมื่อกี้ขี่ขึ้นมามัน
น้องยานี่จะเดินลูก
ไฟจ้องแบบโอ้
เนี่ยพี่ฟินดูพี่ฟินดูโอ้โหไฟสวยมากเลยพี่ฟิน ไม่น่าเชื่อเนาะ
มีตั้งแต่ขึ้นจากสะพานจนลงจนสุดสะพานเลยค่ะ
แต่ว่าเราไม่เคยมาเลยนะพูดถึงเนาะ เราอยู่ในเมืองก็จริงแต่เราไม่เคยออกข้างนอกเลยนะกลางคืน
เราเคยมาไม่มีไฟเลยไม่มีไฟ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 ตอนนี้มีไฟนะคะ
โอ
เราไม่เคยมานานนะคะทุกคนเราเลย
้
ไม่รู้ค่ะว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อ <laughs> พอมีไฟมันก็เลยเอ้ยแปลกดีเหมือนกันเนาะ
ใช่
เมื่อกี้มันก็ยังมีไอ้ตรงโน้นเหมือนกันเนาะที่เขาทำแคมปิ้งเนาะแต่เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะ
แคมปิ้ง
ที่จริงเราน่าจะถ่ายวิดีโอดูบ้างนะน้องอย่าขึ้นอย่างนั้นลูก
เสียดาย แล้วเราก็ไม่เคยไปกินด้วย เพราะว่ามันเพิ่งมี
ไม่รู้ว่ามันเพิ่งมีหรือว่าเราเพิ่งไป
มันเพิ่งมีลูกเพิ่งมีไม่นานนี่เองเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปมาประมาณครึ่งปี
ใช่แล้วก็โต๊ะเขาก็เต็มด้วยนะคะเพราะว่ามีแค่ 3
ใช่ใช่
ว้าว สวยจัง
ซึ่งโต๊ะแบบใหญ่มากแบบโหคนอลังการหนึ่งโต๊ะแล้วก็ไม่ค่อย
เมียไม่มันมีร้อนอ่ะ
หรือว่าเราจะขี่รถไปดูดี
มี ก็ได้นะคะ
เราไปดูอีกรอบไหม
อุ้ยทำไม
แต่ว่าเราก็ให้ดูไฟสวยๆเนาะวันนี้นะ
เรามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนค่ะที่หาดนราทัศน์บน
ตอนกลางคืนนราธิวาสนะครับ
ผา
นี่นะครับเป็นสะพานนะครับนี่ ไฟก็สวยดีนะครับทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ดูตรงอื่นว่ามีอะไรตรงไหนน่าสนใจบ้างดีกว่าเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะไปกันเลย
ทำไมเรือมันมาตอนกลางคืนอ่ะ
นี่นะทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูเห็นไหมเห็นไหมอ๋อเรือกำลังออกให้มืดตื้อมองไม่เห็นเรือไม่มีไฟด้วย
เมื่อกี้เรือมันอยู่ตรงนี้เรามองไม่เห็น
เมื่อกี้ป๊าป๊าไม่ได้ถ่ายนะถ่ายไม่ทันพี่ฟินเนาะเรือออกพอดีเนาะ เรือเนาะเรือออกไปหาเรื
ก็หันมาดูเลยอะไร
อออกไปหาหมึกไงลูก
แม่
<laughs>
นี่ชี้ด้วย
โอ้โห ตกใจหมดเลยป๊าพี่ฟีนน้องฟาเรียอยู่ตรงไหนอะเนี่ย
อย่าจับอย่าจับ
อยู่ตรง
โอ้โห นี่เหมือนทำเวลาแม่มดแสดงเลยนะโอ้โหมันลึกกึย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 
เดินสวยมากเลยนะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดินไปยังไง
นี่จะให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆพี่ฟีนน้องฟาเรียเนาะเนี่ยตอนนี้ที่หาดนราทัศน์นะครับตรงนี้ เป็นจุดแหลมอีกจุดหนึ่งที่ว่าอยู่มาเลี้ยวทางเข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายอยู่ซ้ายสุดเนาะ โอ้โห ตรงนี้นะครับเขาทำไฟใหม่เนาะน้องฟาเรียเนาะนี่ให้ดูครับนี่โอ้ยเข้าไปก็ในคิดถึงชายเกือบถึงทะเลเลยเขามีลานให้เป็นแคมปิ้งด้วยใช่ไหมมามี
ใช่ค่ะนู่นนะคะแคมปิ้ง นู่นนู่นที่มีไฟนู่นไกลเลย
อ๋อนู่น
สองที่
ไกลๆตรงโน้นป๊าป๊าให้ดูนะป๊าป๊าดู
แต่ว่าเราจะไม่เข้า
สองที่นู่นนู่นสองที่
โอ้นู่น ส่องไฟกลางคืนครับมีให้เช่าเต็นท์ด้วยเนาะแล้วตรงนู้นเป็นร้านอาหารใช่ไหมครับมามีครับที่สว่างๆอยู่ตรงนู้น
มาดูกันนะเพื่อน
ตรงนู้นนะคะที่มีไฟนู้น สี
ฮะ
มีไฟระยิบระยับสีสีจะเป็นที่เขาขายเพื่อนๆ
แดง สีเขียว ของ
อ๋อไปดูน้องเอาน้องพาไปดูเอาน้องพาไปดูเอาน้อง
มาดูกันนะ เขาจะขายพวกน้ำปั่นนะคะแต่ว่าที่จะเป็นไฟสีเหลืองๆแบบเนี้ย
อ๋อ
ก็คือ
เพื่อนๆอันนั้นไม่สวยตาที่สวยตาค่ะ
แคมปิ้งตรงนึงแบบ หลังต้นไม้ตรงนั้นเลยค่ะทุกคนกับ
อ๋อไม่น่าเชื่อเนาะว่าหาดนราทัศน์เนี่ยจะมีบรรยากาศแบบนี้ด้วยเนาะปกติที่หาดนราทัศน์กลางคืนจะไม่มีคนเนาะหมามีเนาะ
ใช่มันมืด
แต่มันมืดแต่ตอนนี้ก็มาติดไฟแล้วอยากให้ทุกคนดูไฟครับไฟสวยมากเลยเนี่ยเดี๋ยวป๊าป๊าจะถอยให้ดูเนาะนี่ให้ดูโอ้โหนี่ใส่ไฟเต็มหมดเลยแล้วตรงโน้นนะครับตรงโน้นจะเห็นอยู่นะตรงโน้นจะเป็นร้านอาหารอยู่ตรงโน้นเห็นไหมครับตรงโน้นตรงโน้นเลยว่าไงครับน้องฟาเรีย
นี่หนูไปพาไปให้ดูว่าช่วงนี้มันไม่มีโควิดนะคะเราหายแล้วนะคะเมื่อก่อนนะคะป๊าป๊ากับกะกะมีโควิดน้องอยู่บ้านกับ ซู นะคะ
อืม
กับไก่จี แล้วน้องก็โทรหาป๊าป๊าก็สบายดีแล้วป๊าก็ได้กลับบ้านกับน้องแล้วนะคะ
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ป๊าก็มาอยู่กับน้อ
เย้
ง
ค่ะ โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราก็พามาชมแค่นี้พอแล้วกันเนาะคืนนี้เนาะเรามาดูแค่ บรรยากาศว่านะหาดนราทัศน์กลางคืนน่ะมาได้เนาะไฟก็มีเนาะหาดนราทัศน์ยามค่ำคืนไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนเนาะพี่ฟินเนาะ บรรยากาศก็ดีร้านอาหารตรงนี้
แต่มีแต่คนมาทางนี้อ่ะ
ใช่ถ้าใครอยากมาร้านอาหารตรงนี้นะครับก็มาได้เลยนะครับคนนั่งอยู่เยอะเลยหรือเราจะไปถ่ายที่ร้านอาหารก็ดีพี่ฟิน
ไม่เอา
ไม่เอา
กลับ
โอเค
บ้าน
น้องฟาเรียอันบอกลาช่องหน่อยบอกช่องหน่อยบอกปิดช่องหน่อยค่ะ
ช่อง
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฟีนฟา แฟมิลี่ด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจ
เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของน้องๆแล้วก็คุณพ่อเนาะ
เนาะ
น้องฟาเรียมีอะไรจะพูดไหมเอ่ย
ก็ฝาก
ฝากลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องฟีนฟาแฟมิลี่ให้ช่องฟีนฟากับกะด้วยนะคะกับมามีกับพ่อนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย